จิต ของคนเรา ก็เหมือนกันกับเด็ก คือไม่สามารถที่จะรักษาตัวได้ ต้องอาศัยผู้ใหญ่อาศัยพ่อแม่พี่เลี้ยง คอยเกาะอยู่ตลอดเวลา เกาะคนนั้นเกาะคนนี้ แต่เด็กยังมีผู้คอยรักษา มีพ่อแม่พี่เลี้ยง คอยตามรักษาเสมอ เด็กจึงมีความปลอดภัย ไม่ค่อยรับ อันตรายต่างๆ ส่วนจิตใจ ที่คอยจะเกาะสิ่งนั้นเกาะสิ่งนี้นี้ คือไม่เป็นความแน่นอนเหมือนเด็กเกาะ พ่อแม่พี่เลี้ยงซึ่งเป็น ที่ปลอดภัย จิตที่เกาะ เพราะความ พึ่งตนเองไม่ได้ ต้องชอบเกาะเสมอ การชอบเกาะหรือการแสวงหาสิ่งที่เกาะ นั่นก็ เพื่อหาความปลอดภัย หาความสะดวกสบายสำหรับตน แต่การเกาะของจิตและสิ่งที่ถูกเกาะนั้น ไม่เป็นสิ่งที่แน่ใจ จึงต้องเป็นภัยแก่จิตเรื่อยๆ แม้จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม เด็กก็ตาม นิสัยของจิตย่อมเป็นเช่นนั้น ไม่ค่อยหวังพึ่งตัวเองมีแต่หวังพึ่งผู้อื่นสิ่งอื่นอยู่เสมอ ไม่เป็นตัวของตัวได้ ทั้งนี้เพราะจิตไม่ทราบไม่รู้เรื่องวิธีปฏิบัติ ไม่รู้เรื่องวิธีช่วยตัวเอง เพราะไม่มีใครสอน ไม่มีใครบอกไม่มีใครแนะ พอจะทราบว่าสิ่งใดเป็นภัยสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดที่ควรเกาะสิ่งใดไม่ควรเกาะ จึงต้องเกาะเรื่อยๆและเกาะดักไปหมดไม่ว่าสิ่งดีสิ่งชั่วขอให้ เป็นที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจเป็นนิสัยของจิตจะต้องเกาะเรื่อยๆไปเช่นนั้น ไม่ชอบใจก็เกาะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นธรรมดาไม่ชอบใจไม่เกาะ แต่จิตไม่ชอบใจก็เกาะเช่นโกรธก็เกาะ หลง หรือรักก็เกาะ เกลียดก็เกาะ คือเป็นอารมณ์อยู่กับสิ่งนั้นๆนั่นแหละเรียกว่าจิตไปเกาะไปเป็นอารมณ์อยู่กับสิ่งนั้นๆเรียกว่าเกาะทั้งนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของดี ทำไมจิตจึงต้องไปเกาะ เพราะเป็น ความติดใจ ของจิต โดยที่จิตเองก็ไม่รู้ว่าการเกาะนั้นตนเองก็อยากจะแยกตัวออกไปแต่มันแยกไม่ได้สิ่งที่เหนือจิตยังมี จึงจำเป็นต้องได้เกาะ ได้ยึดได้เป็นอารมณ์ ให้เกิดความขุ่นมัวแก่ตนอยู่เสมอ นี่เราพูดถึงเรื่องอารมณ์ถึงเรื่องวัตถุ ของมีอะไรก็ต้องเกาะที่นั่นยึดอันนั้นจนได้ไม่ว่าส่วนย่อยส่วนใหญ่ส่วน มีคุณค่าราคามากน้อยเพียงไร มันยึดมันถือได้ทั้งนั้นจิตนี้เป็นนักยึดนักเกาะ ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้จึงต้องอาศัยสิ่งภายนอก ดีไม่ดีอาศัยสิ่งภายนอกเป็นอำนาจก็มี ทั้งที่ไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่ไม่ถูกทาง พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอัตตาหิกโนนาโถ นี่เรียกว่า พยายามแก้ไข ความเกาะเกี่ยวของจิต ที่หวังพึ่งพิงสิ่งต่างๆนี้วัตถุต่างๆนั้น ให้เข้าหันเข้ามาพึ่งตนเองบ้างไหม สิ่งอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยเพื่อนฝูงอาศัยใครๆก็ตาม นิสัยที่อาศัยผู้อื่นหวังพึ่งผู้อื่นเลยติดใจเป็นนิสัยขึ้นมา ท่านจึงสอนให้หวังพึ่งตัวเอง นี่พูดถึงเรื่องหยาบๆหน้าที่การงานก็ให้หวังพึ่งตนเองบ้างนี่ แล้วก็ย่นเข้ามาทางด้านธรรมะคือการปฏิบัติ นี่เป็นเรื่องจะหวังพึ่งตนเองโดยเฉพาะ เป็นที่แน่ใจหรือเป็นที่แน่นอนแห่งการพึ่งตนเองที่ถูกต้อง ท่านจึงสอนให้ บำเพ็ญคุณงามความดี ทานศีลภาวนานี่เพื่อจะหวังพึ่งตนเองให้จิตได้ยึดได้เหนี่ยว หรือได้เกาะในสิ่งที่ดีงาม เพื่อจะยังจิตให้มีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นการกระทำที่ดีเป็นอารมณ์ที่ดี เมื่ออารมณ์ที่ดีเกิดจากการกระทำที่ดีก็ย่อมทำจิตใจให้มีความร่มเย็นและผาสุก จากนั้นก็ สอนให้ภาวนานี่ยิ่งละเอียดเข้าไป พึ่งสิ่งนั้นก็พึ่งมาพอสมควร สิ่งนั้นก็พึ่งเอาสิ่งนี้ก็ให้พึ่งพึ่ง พยายามอบรมทางด้านจิตภาวนา สอนให้พึ่งตัวเอง โดยอาศัยธรรมะ บทนั้นๆเข้ามาเป็นเครื่องกำกับใจให้อาศัยพึ่งธรรมนั้นก่อน ก่อนที่ตนยังไม่สามารถพึ่งตนเองได้ จึงต้องมีบทธรรมเป็นเครื่องกำกับใจให้ใจได้เกาะให้ใจได้ยึดใน อารมณ์นั้นซึ่งเป็นอารมณ์ที่ถูกต้อง เช่นเรากำหนดพุทโธพุทโธเป็นต้นเป็นอารมณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างยิ่งในการพึ่งธรรม หรือในการพึ่งตน โดยอาศัยหลักธรรมเป็นที่ยึดก่อน แม้ในขณะนั้นก็ตามที่เราเพิ่งเริ่มฝึกหัดใหม่ๆ ที่จิตยังฟุ้งซ่านยังหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เป็นตัวของตัวไม่ได้ก็ต้องอาศัยบทธรรม กำกับรักษาจนกระทั่งจิต มีความกลมกลืนกันกับบทธรรมนั้นๆแล้ว หดตัวเข้ามาสู่ความสงบ แม้บทธรรมที่เคยอาศัยมาแต่ก่อนก็เลยหมดปัญหาไปในขณะที่ใจของตน ก้าวเข้าสู่ความสงบ ที่เรียกว่าพึ่งตนเองได้แล้วในขณะนั้น ทำบทใดทั้งหมดไม่จำเป็นในขณะที่จิตมีความสงบ อยู่ด้วยดี นี่เป็น เป็นหลักเป็นที่พึ่งอันหนึ่งของจิต เพียงเท่านี้ก็มีความร่มเย็น ภายในจิตใจของเรา เพราะจิตใจตามธรรมดาแล้วไม่เคยร่มเย็น มีแต่ความรุ่มร้อนมีแต่ความหิวความกระหายมีแต่ความระวังเนื้อระวังตัวเรื่องต่างๆซึ่งไม่เข้าเรื่อง ระวังหากไม่ถูกทาง ความระวังนั้นเลยกลายเป็นความเสาะแสวงหาสิ่งเป็นพิษเป็นภัยมา ทำลายตัวเอง เสียเป็นจำนวนมาก เพราะไม่ใช่ทาง พระพุทธเจ้าท่าน ทรงรู้ทรงเห็นแล้วในวิธีที่ถูกต้องตลอดทั้งผลที่ ได้รับแล้วเป็นที่พึงพอพระทัยจึงได้นำนั้นมาสอนพวกเรา ให้ พึ่งตนเอง การ บำเพ็ญจิตตภาวนา เป็นทางตรงแนวแต่ต่อการพึ่งตนเอง ได้อย่าง มั่นคง จิตผู้ใดมีความสงบมีหลักมีเกณฑ์มากน้อยเพียงไรจะ เป็นความแน่ใจและมั่นใจตนเองขึ้นไปโดยลำดับ คือไม่ต้องถามใคร รู้อยู่ภายในตัวเองที่เรียกว่าปัจจตัง หรือสันทิติโกสันทิติโก สิ่งที่รู้ที่เห็นดีชั่วควรแก้ควร ถอดควรถอนควรบำเพ็ญให้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจ แน่นหนามั่นคงขึ้นโดยลำดับก็ทราบ เพียงขั้นสมาธิ ก็พอเป็นหลักใจ พอเป็นเรือนใจได้ให้มีความร่มเย็นในขณะที่เราคิดอะไรมากมายก่ายกอง เงา ย้อนเข้ามาสู่จิตตภาวนาใจพักจากอารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นเสีย เข้าเป็นความสงบร่มเย็น นี่ชื่อว่า เข้าหาที่พึ่ง เข้าหาที่อาศัยอันร่มเย็น นี่เป็นที่พึ่งขั้น แล้วขั้น ต่อไป แม้จะเป็นสมาธิ ด้วยกันก็ตามแต่เป็นความละเอียดของจิต ที่ท่านเรียกว่าสมาธิเป็นขั้นขั้น อุปจาระมั่งคณิกะมั่งอัปปนามั่งอย่างนี้ เป็นขั้นขั้นอัปปนาหมายถึงความละเอียด ของสมาธิเรียกว่าละเอียดเต็มภูมิของสมาธิเพียงเท่านั้น เลยนั้นไปไม่ได้เป็นอัปปนาอยู่แค่นั้นถ้าไม่ใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาแล้วจิต จะมีความละเอียดอยู่ในขั้นสมาธิ โดยไม่มีปัญญาเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสใดๆเลย ถ้าเป็นต้นไม้ก็เพียงตัดกิ่งก้านของมันออก แต่ต้นของมันยังไม่ตัด หลักแก่หลักฝอก็ยังไม่ตัด แต่มันก็แตกออกมาอีกงอกออกมาอีกจนได้ ท่านจึงสอนให้พิจารณาทางด้านปัญญา ปัญญาคือความเฉลียวฉลาดแหลมคม ไตร่ตรองไปเท่าไหร่ก็ไม่มีสิ้นสุดเมื่อละเอียดกว่าปัญญาไปแล้วท่านก็เรียกว่าญาณไปแล้ว ดังที่ท่านแสดงไว้ในธรรมจักรกับโพธนสูตร ปัญญาอุตปานิวิชาอุตปานิอโลโกอุตปานิวิญญาณังอุตปานิเนี่ยฟังสิ วิชากับวิชาสามเนี่ย ปัญญาอุตปานิปัญญาเกิดขึ้น ญาณังอุตปานิมีความละเอียดเข้าไปเป็นลำดับลำดับเกิดขึ้นจากใจอันเดียวนั่นแหละ ปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนกิเลส ที่ปกคลุมตนเอง สมาธิเป็นแต่เพียงว่าทำกิเลสกวาดต้อนกิเลสเข้ามาให้รวมตัว อยู่ภายในจิตใจ เป็นการเป็นเวลา แต่อุปทานของจิต ที่มีเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนั้นยังมี หากเบาบางลงไปพอจิตได้รับความสงบร่มเย็นบ้างเท่านั้น ปัญญาจะเป็นสิ่งที่ฟาดฟันหรือถอดถอนสิ่งต่างๆบรรดาที่เป็นกิเลส มากน้อยออกได้เป็นลำดับลำดับ สมาธิสมาธิปริภาวิตาปัญญามหปรา โหติมหานิสร้างสร้าง สมาปัญญาที่สมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลมาก ในต่อการในการพิจารณามีผลมาก คล่องแคล่วแกล้วกล้า สามารถตัดกิเลสได้โดยลำดับลำดับ ปัญญาปริภาวิตังจิตตังสัมมาเดวะอาสเวหิวิมุตติ จิตที่ปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นโดยกิเลส ทั้งปวงโดยชอบนานฟังดู ปัญญาเท่านั้น เป็นผู้สามารถที่จะถอดถอนกิเลส ไม่ว่าส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด ได้โดยตลอดทั่วถึงไม่มีอันใดที่จะเหนือปัญญาไปนะไปได้ นี่เป็นธรรมดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าและสาวกที่ท่านดำเนินมา เรื่องสมาธิปัญญานี้จึงแยกกันไม่ออกถึงจะเป็นจริตนิสัยใดๆก็ตาม สมาธินี้จะต้องมีแนบอยู่เสมอคือความพัก สงบของจิต ความพักงาน ตั้งแต่งานทางโลกเรายังต้องพัก ถึงเวลาพักไม่พักไม่ได้ โดยที่เห็นว่าการพักนั้นเสียเวลาเวลา การรับทานอาหารเพื่อบำรุงร่างกายก็ เสียสมบัติเสียอาหารการกินไปเปล่าเสียเงินเสียทองที่ซื้ออาหารมาทาน ก็ไม่ถูก เสียไปก็เพื่อบำรุงร่างกายให้เราให้มีกำลังควรแก่หน้าที่การงานต่อไปอีกเนี่ย เราพักผ่อนนอนหลับถึงจะเสียเวลาไปก็เพื่อกำลังวังชาส่วนร่างกายของเราที่จะควรต่อหน้าที่การงานต่อไปอีกนั่น เพราะฉะนั้นเสียเวลาก็ดีเสียวัตถุอะไรก็ดีที่เรานำมา รับทาน เยียวยาธาตุขันธ์ก็มีกำลังนั้น จึงไม่ใช่เป็นการเสีย เรียกว่าเติมน้ำมัน ถ้าเป็นรถก็เรียกว่าเติมน้ำมัน ไม่มีน้ำมันก็วิ่งไม่ออกวิ่งไม่ได้ ปัญญา สมาธิปัญญาก็มีความเกี่ยวเนื่องกันเช่นนั้น ต้องมีเวลาพัก แล้วคิดค้น ด้วยสติปัญญา ตามความสามารถของเราแต่ละคนละคนคำว่าปัญญานี่ละเอียดมากกว้างขวางมาก ตามแต่จริตนิสัยของผู้ที่นำมาใช้ อันใดที่เราพิจารณาลงไปเพื่อเป็นเป็นการถอดถอนกิเลสได้ โดยลำดับนั้นท่านเรียกว่าชอบปัญญาโดยชอบแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านตามตำรับตำรามาได้มาจากตำรับตำรามาแก้กิเลส ทุกประเภทถึงจะเป็นธรรม เพราะในตำรานั้นก็ถอดออกไปจากจิตใจซึ่งเป็นธรรมซึ่งเป็นผู้ทำเป็นผู้ถอดถอนกิเลส ได้เห็นผลประจักษ์แล้วจึงได้เขียนลงในตำรานั้น ไม่ใช่ตำรานั้นเกิดก่อนความจริงคือการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าท่าน บำเพ็ญพระองค์แรกไม่ปรากฏว่ามีตำราที่ไหน เวลาสั่งสอนสาวกหรือเวไนยสัตว์ทั้งก็เหมือนกัน ไม่ได้จารึกลงในคัมภีร์ใบลาน สอนด้วยพระโอษฐ์ของพระองค์เอง สาวกก็สอนด้วยปากทั้งนั้น เอาอะไรมาสอนก็เอามาจากความจริงที่มีอยู่ภายในจิตใจ ซึ่งได้รู้ได้เห็นจากการปฏิบัติแล้วนี้ไปสอน เพราะฉะนั้นอุบายของสติปัญญาจึงสำคัญอยู่ที่ผู้คิดผู้พิจารณาจะแยกแยะออกมาใช้ในตัวเองตามสติกำลังความสามารถของแต่ละรายละรายไป ไม่สิ้นสุด ถึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเอาตามตำรับตำรามาเสียทุกแง่ทุกมุมจึงจะเป็นธรรม เราคิดขึ้นโดยลำพังไม่เป็นธรรมไม่สามารถแก้กิเลสได้นี่เป็นความเห็นผิดของเรา ท่านแสดงไว้ตามตำรับตำรานั้นมีเพียงพอประมาณเท่านั้นไม่ได้มากเลย ถ้าเป็นยาก็เป็นยาหม้อใหญ่ ไม่ใช่เป็นยาที่เจาะจงโรคนั้นโดยเฉพาะเฉพาะ ที่เราคิดค้นขึ้นมาให้เหมาะสมกับการแก้กิเลสแต่ละประเภทนี้เป็นยาที่เหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นๆที่จะถอดถอนโรคกิเลสประเภทนั้นๆให้หมดไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปฏิบัติในทางปัญญาจึงอยู่ที่ไหนท่านก็มีอรรถมีธรรมมีสติปัญญาค้นคว้าอยู่ตลอดเวลาดังที่ท่านอาจารย์มั่นท่านแสดงว่า ฟังธรรมทั้งกลางวันกลางคืนนาน อะไรก็สัมผัสอยู่ตลอดเวลาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสัมผัสอยู่เรื่อยๆ สัมผัสแล้วจะเมื่อไม่เข้าไปรับทราบที่จิตให้จิตเป็นผู้รับทราบอะไรเป็นผู้รับทราบการที่จิตรับทราบก็กระเทือนถึงสติปัญญาจะต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาตามเหตุตามผลในสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง นั้นๆว่าเป็นอย่างไร เมื่อทราบแล้วก็ถอดถอนหรือปล่อยวางกันไปได้โดยลำดับนี่ท่านเรียกว่าฟังธรรมทั้งกลางวันคืนคือธรรมในหลักธรรมชาติ ที่มีอยู่ดั้งเดิม กิเลสก็เป็นหลักธรรมชาติที่มีอยู่ภายในจิต ธรรมะสติสมาธิปัญญาก็เป็นหลักธรรมชาติที่มีอยู่ภายในจิตใจสุดแล้วแต่ผู้ที่จะผิด ค้นขึ้นมาพินิจพิจารณาใช้ประโยชน์ตามสติกำลังความสามารถแห่งเครื่องมือนั้นๆคือสติปัญญาเป็นเครื่องมือ ธาตุขันธ์เนี่ยฟังว่าธาตุว่าขันธ์สกุลกาย พระพุทธเจ้าก็มีสาวกทั้งหลายก็มี ท่านก็เคยติด ท่านก็เคยยึดเคยถือ เป็นอุปทานได้เช่นเดียวกับเรา เป็นกิเลสได้เช่นเดียวกับเราเมื่อยึดให้เป็นกิเลสเมื่อทำให้เป็นกิเลสสิ่งนี้ก็กลายเป็นต้นเหตุที่จะสั่งสมกิเลสขึ้นแก่ใจของเราได้ พระพุทธเจ้าและสาวกที่เป็นอรหันต์เหล่านั้นท่านมีอยู่ด้วยกันเช่นเดียวกับเรา แต่ทำไมท่านจึงถอดถอนออกได้ ร่างกายท่านก็เหมือนร่างกายของเรา ขันธ์ห้าของท่านเหมือนกับขันธ์ห้าของเรา ทำไมท่านถอดถอนได้เราจะถอดถอนไม่ได้เราจะรู้ไม่ได้ทำไมท่านรู้ได้เราทำไมรู้ไม่ได้ใจเราก็มี สติปัญญาเป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นได้ ในแง่ต่างๆตามแต่ ผู้ที่จะชอบคิดในแง่ใดๆ ขึ้นมา พิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ที่เป็นอยู่กับตน เป็นสิ่งที่ทำได้รู้ได้รู้ได้ นี่จิต ที่ว่า พึ่งตัวเองไม่ได้ สรุปลงมาในตัวของเรานี่ ก็คือต้องพึ่งขันธ์ นอกจากพึ่งขันแล้วยังถือขันเป็นตนอีกนั่น พึ่งเขาแล้วยังถือเขาว่าเป็นตน โดยไม่ละอายเลยว่าไง ละอายเท่าเท่าไหนขนาดไหนมันก็จำเป็นจะต้องได้ทนถือเมื่อมันยังไม่รู้ เรียกว่าไม่ละอายก็ถูกพูดให้มันถึงเหตุถึงผลกัน เขาเป็นเขาตามหลักธรรมชาติของเขาแต่เรายัง อุตส่าห์ ไปยึดเอาเขามาเป็นตัวของเราอีกมันก็ยุ่งเพราะมันฝืนความจริง เพื่อให้ตรงกับความจริง ให้พิจารณา เห็นตามความจริงของมัน พิจารณาแล้วพิจารณาซ้ำๆซากๆเอาจนเป็นที่เข้าใจ เมื่อเข้าใจไม่ต้องบอกปล่อยบอกวางปล่อยเองทีเดียวเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพิษเป็นภัยต่อ เพราะการยึดถือของเรา ไม่ใช่เป็นคุณอะไร ด้วยการยึดถือหากเป็นบุญเป็นคุณแล้วพระพุทธเจ้าก็ต้องสอนให้ยึดถือหรือไม่ต้องสอนมันก็ยึดอยู่แล้ว แต่นี้มันเป็นพิษเป็นภัยในการยึดถือสิ่งเหล่านี้ แม้เขาจะไม่เป็นภัยต่อเราก็ตาม แต่เราก็ไปยึดเอามาเป็นภัยด้วยความสำคัญว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นนี้เขาเป็นเราเขาเป็นของเราเป็นต้นเนี่ย มันยุ่งตรงที่ไปสำคัญไปไปหมายด้วยความลุ่มหลงของเรานี่แหละ แต่ขันธ์นั้นๆมันก็ไม่มีความหมายอะไรในตัวของมันเอง อยู่ตามความจริงเช่นเดียวกับต้นไม้ภูเขานี่แหละ ที่รับทราบในแง่ต่างๆก็เป็นเรื่องของจิตคนตายแล้วรับทราบไม่ได้เนี่ยขึ้นไปจากจิต แล้วความหมายสำคัญนั้นหมายต่างๆก็ไปจากจิตเป็นผู้หมาย จิตนี้บรรจุไว้ซึ่งความลุ่มหลงเต็มตัว แสดงมาในแง่ใดจึงมีแต่ความลุ่มความหลงความยึดความถืออันจะเป็นภัยแก่ตนทั้งนั้น นี่ นี่แหละที่ว่าจิตมันพึ่งตนเองไม่ได้มันจึงต้องไปเกาะนั้นเกาะนี้ การพิจารณาทางด้านปัญญาก็เพื่อให้รู้เรื่องในสิ่งทั้งหลายแล้วผลักออกไปดันออกไปแก้ออกไป ให้พึ่งตนเองได้ โดยลำดับลำดับ เราดูสิ่งอื่นเรายังดูตลอดทั่วถึงพอเข้าอกเข้าใจ ดูตึกรามบ้านช่อง ดูอะไรอะไรก็ดู หญิงดูชายดูสัตว์ดูบุคคลดูวัตถุสิ่งของต่างๆเรายังทราบว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ชั่วสิ่งนั้นมีราคาสูงสิ่งนี้มีราคาต่ำสิ่งนั้นควรเอาสิ่งนี้ควรไม่ควรเอา เรายังรู้ แต่เรามาดูร่างกายของเรานี่ทำไม มันไม่รู้ แล้วไม่รู้ก็เอาด้วยยึดด้วยเนี่ย สิ่งภายนอกเรายังไม่รู้เรายังไม่กล้าเอา รู้ว่าไม่ดีแล้วเราก็ไม่กล้าเอา อันนี้ดีไม่ดีเอาทั้งหมด